ตอนนี้มาดูทางนี้ค่ะ น้องมิน มินเชอ น้องมินเชอเตี่ย
มินซื้อค่ะ
บ่เอาเชอมินบ่
บ่เอาค่ะ
เตี่ยมันมีอยู่เตี่ย
มีค่ะ
วันนี้อ่ะลูกสาวไปสองสาวไปทางไหน
ไปอาบน้ำ
อ๋อ น้องมินก็เลยมาทำตามนะทำหน้าที่แทนใช่ไหม
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเลยจ้ะอ๋อ มีสมาชิกเพิ่มพี่น้องค่ะได้สมาชิกเพิ่มลูกสาวสามสาวละบัดนี้ คุณนายแม่ได้ มีผู้มาซอย นอกจากตะกี้กะ
มาซ้ำกันสามคน
ที่แรกกะเป็นน้องรถเมล์รถถัง รถเมล์รถถังนั่งก็เลย ไปอยู่น้ำพอแล้วบัดนี้ก็เลย หน้าที่ก็คือ ให้น้องโน้ตแล้วก็น้องเอ๋อน้องมิน มาทำตามหน้าที่ที่แทน
มีดกรรไกรบดแล้ว
ทำหน้าที่แทนน้องเชอน้องมินน้องอะไรนะ น้องรถเมล์เอ้าตะไค ตะไคอยู่ไหน
ยายลุงไปไหนยายลุง
เวลาน้องเอ๋อน้องโน้ตบ่อยู่น้องมินก็จะมาทำหน้าที่แทน ก็ไม่เป็นไรค่ะทำไปเลย <coughs> อันนั้นมะม่วงหรือมะละกอ
มะละกอค่ะ
นึกว่ามะม่วง ใส่ไปเลยตั้งสวยๆไปเลย
5 บาท
นั่นเลยค่ะ
เป็น
มื้อนี้กับมาเด้อพี่น้องเด้อสถานที่ปลอดโปร่งโล่งแจ้ง
ยายลุงได้ซื้อหลอด
แจ้งแจ้งแจ้งสบายสบายฮะ หลอดอยู่ไหนหลอดห้อยอยู่นั่นไม่มีนะ
น้ำเปล่า2 ขวดให้ลูก
หลอดหลอดหลอด เอาจัดไปจัดไปผลหมากรากไม้ อันนี้ปิ่นไปปิ่น ตั้งไปทางนี้กล้วยกล้วยกล้วย ปิ่นฝ่ายมันไปทางนั้นไปทางเธอได้ไหม
โอ้มา
เออนั่นแหละปิ่นไปทางนั้น ปิ่นไปทางเธอไล่ขวาง ตั้งลงตั้งลงใต้ขวาง บอเอาไล่ขวางเออนั่น นั่นแหละ
อ๋อโทรศัพท์ข่อยอยู่ใส่บ่
แล้วก็จัดไป แล้วก็
ข่อยว่าโทรศัพท์
อันเล็กๆเอาวางข้างบน ใหญ่วางข้างล่าง อันเล็กวางข้างบน แหละตั้งตากออก
จำได้ไหมว่าวางตรงไหน
ใหญ่ๆออกเออ
ว่างไว้หันละ
อันเล็กๆก็วางกลางเออ
อยู่ไหนเห็นปะ
เห็น
เออ สวัสดีค่ะ น้องป๋อมแปม น้องป๋อมแปมวันนี้มา <coughs> ก่อนหมู่เลยมื้อนี้ว่าแต่เห็นหน้าเห็นตา
ย่านบ่ได้คลิป
<laughs> สาวเสียงเสน่ห์สาวเสียงแหบมหาเสน่ห์น้องป๋อมแปม <coughs>
ตัว
นั่งเต้น
มันสตาร์ทเครื่องไปตัว
แหบมหาเสน่ห์นะจ๊ะ
เปลี่ยนสุดอยู่เต้นอยู่
บักพร้าวไป
ไปเปลี่ยนสุดอยู่เต้นดอก
เอาบักพร้าวไปผ่าด้วยลูก มะพร้าวไปผ่าแล้วก็เอาน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำเขียวมาอย่างละสอง หลอดใส่เลย
ป้ามาทำไม ตัวมาก็ได้มา
โอ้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 
เอาโซโล่เลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บึมเลยบึมเลย บอกกูบ่กินดอกมันหนาแหลมปลาทูน่ะ เบิ่งมันตามรักโซเลยมันนาตู้แล้วเดี๋ยวมันเนี่ย
จัด ของไหว้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
กุ้ง มึงลองหาดากกันเบิ่งดู มันต้องมีดากอยู่หั่น หาเบิ่งนะ บ่
เสียบแล้ว <coughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
น่ากลัวไว้กระทะ
มันสิบ่สอดติโอ้ยเป็นตาย้านแท้ ก้นก็พอก้น <coughs>
นี่ ในรูปนี้ ตัวมาตัวตั้งแข็งมาหน่อย
ก้นก็พอก้นแหม <laughs> สายไฟก็พอสายไฟโอ้ย แต่ย้านแท้ มันก็สิเป็นตาซอดแท้ โอ้ยอย่าไปเอามาใส่เด้อเอาหนีเอาทิ่ม
เออ อันตราย น่ากลัว
ควันขึ้นปะ
ยัง ไม่มีควัน ยังไม่มีควันเลย
โอ้ย
สวะหรือวิศวะ
เอาทิ่มโลด สายไฟก็พอสายไฟ สิเอามาใส่เฮ็ดหยัง <coughs> อันนี้ก็เอาไปห้อย กาแฟเอาไปใส่บ่
ใส่แล้วคืนน้ำเด้อ
กาแฟเอาไปใส่หรอบ่
ใส่แล้วคืนน้ำเด้อ
ใส่แล้วมี ของเก่ายังมีอยู่
บอกกันนี่ล่ะ เราใส่แล้วบ่คืนมันสิเสียไปเรื่อยไหม
โอ้ยฟาดเข้าป่าโลด
บอกเราใส่แล้วคืนน้ำมันจะได้หาพ่อ
ฟาดเข้าป่าเลย
มึย
บ่เอาดอกรุ่นนี้
ต้องบอกเล่าตัว
รุ่นนี้เราไม่เอาแล้ว
ใส่อีหยังแล้วก็แมะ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 ไป แนว จับลูกไข่ปุ๊บ
เจ็ดอัน
อีกอันหนึ่ง
เธอเอาผักไปล้างให้แม่ ล้างแล้วก็หั่นมามุนๆเด้อเพิ่งบักทั่วเพิ่งอันนั้นล่ะหั่นมุนๆ แล้วก็
เอาเขียวแก้วหนึ่งกับแดงแก้วหนึ่ง
การ เอาบักเขือเทศ บักนาวมีแล้วเอาแต่บักเขือเทศ ว่าเครื่องของเรามีหมดแล้ว ตำกระเทียมกับบักพริก โอ๊ยหม้อแม่เป็นตาย้านแท้นาดเอาน้ำใส่นะลูก เอา
เดือดอยู่
โอ๊ยอำนาจเด้อเป็นตาย้านแท้ เฮ้ย เอ้ย
อลังการนี่ดีวะ
เสียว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 เอาถิ่มเลย
เขียวยังก่อนไม่ยังนี่ใส่ได้อยู่ไหม
เอ้ย ตาย้าน
เดี๋ยวยากไหมเนี่ย
เอ้ย
นี่แม่น้ำร้อนลวกได้เจ้า
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ น้องมีน เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดลูก
นั่นล่ะ
อ๋อนั่นแหละพวกเธอสามคนรวมกันเลย ทำงานตามหน้าที่คนหนึ่งไม่อยู่คนหนึ่งก็มารับผิดชอบแทน ถ้ารถตู้มาแล้วไม่ได้ให้บอกยากนะ เออ เดี๋ยวถึงวันเวลาก็จะได้ทิปได้เติบ ด้วยกันโอเค พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไอ้ดำ เอาคลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สดก็บ่ได้
ไหนถุงปุ๋ยแม่ยาย